กินไฮตี้เหลาให้อร่อย อร่อยยังไงน่ะหรอ ยังไม่ทันถ่ายคอนเทนต์อะไรเลย แม่งลุกไปตักน้ำจิ้มก่อน เริ่มแผนการแกล้ง นี่คือ MSG ใครที่ไม่รู้ว่า MSG คืออะไร มา search เลย MSG คืออะไร โมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือเรียกง่ายๆว่าผงชูรส ผงชูรสกินกับอะไรก็อร่อย เทแม่งให้หมดเลย เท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 การว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละซวยชิบหาย ตรวจผักละเอียดขนาดเนี้ยมึงไปทำงานกรมอนามัยไป ชีวิตมีความสุข กินนอนกินนอนตัวเบ้อเร่อเลย อูมามิ กูจ่ายอีก อ่ะ หลังจากเนี้ยมึงทำอะไรสารภาพกับคนดูเลย
ได้มาเดี๋ยวกูพากเอง มาผมจะบอกย้อนกลับไป คือจังหวะเนี้ยมึงคือโป๊ะชิบหายแม่งยกกล้องมาแถมถ่ายหน้ากูอีก ตอนนี้ผมก็แค่เล่นคนดีนะครับทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่นี่คือลับหลังครับสิ่งที่อยู่ในหัวผมครับมาดูปริมาณ MSG ที่ผมใส่เข้าไปในซอสนะครับ <coughs> หนึ่งช้อนพูน
แถมอีกหนึ่งช้อน
แถมอีกหนึ่งช้อน แล้วกูจะประสานเสียงทำไมเนี่ยตอนนี้ก็คือการ์ดเดินไปตักน้ำจิ้มนะครับคือแม่งบีบผมบอกเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็เป็น
แล้วกูจะประสานเสียงทำไมเนี่ย
feel good นะซุงเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง ดูหน้าแม่งคือตอนนี้อร่อยกว่ากูอีก MSG คือแบบ2 ช้อนพูนแต่รอบหน้าขอเนียนๆไอ้น้อง
สองช้อนพูน